มาทำไข่ดาวไร้น้ำมันครับผม
อาจฟังไม่มีเหตุผล เท่าไร
<laughs> ทำใส่ซึ้งใส่ซึ้งก็ได้นะครับ
แต่ฉันไม่มีความหมา ย
แต่พอดีผมนึ่งข้าวเหนียวเสร็จก็เลย
กับเธอ ทุกๆคราวที่นั้น
ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อครับ พอดีน้ำร้อนพอดี
มองเมื่อมันคิดถึงเธอรู้ไหม
ไข่ดาวไร้น้ำมันครับชวบเป็นละครับประมาณนี้ครับใส่ถ้วยเลยนะครับ
ก็อาจจะเป็นแค่หมาที่เห่าเพื่อบิน
หรือจะใส่จานใหญ่ๆก็ได้ครับใส่สองสามใบก็ได้ครับ
แต่อยากให้เธอได้ยินข้อความข้างใน
ตามด้วยพริกไทยใบมิ้น และก็ ซอส
ที่เจอเธอวันนั้น
ซิด ปุกปิกปุกปิกใส่
มันหวั่นไหวจนสุดที่ใจจะทน
สองสามหยด ก็แซ่บนัวได้ครับทำง่ายๆครับไข่ดาวไร้น้ำมันครับผมจัดไปครับขอบคุณครับ
จะให้ทำอย่างไร ที่เธอ จะได้หันมามองกันบ้าง ก็แค่เพียงให้ฉันได้เดินร่วมทางก็สุขใจพอแล้ว เออ จะให้ทำอย่างไร ก็ยอมไม่อ้อมค้อมเพราะใจแน่แน่วก็เพราะรักเธอเขาแล้วจริงๆก็